สวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง By Kalum แหมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ดนะครับ Adidas จะเป็นรุ่นอะหยัง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ หรือปี 2025 นะครับ อย่างเป็นทางการเนาะ หายไปเมิน <laughs> เราจะมารีวิวรองเท้าอัสตาร์ดนะครับ Copa Kapitan.2 นะครับ FG นะ เป็นตัวรองท็อปของ Copa Sense นะครับ ปี 2021 เนาะ อันนี้ซื้อเมินแล้วครับ แต่อาจจะเอามารีวิวใหม่ ใส่เตื้อเดียว แล้วก็จะมารีวิวการใช้งานตวยว่าใส่ครั้งแรกเป๋นจาใดพ่องนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสี Solar Red นะครับ รุ่นนี้เบอร์ 11 ครึ่งนะครับ US นะครับ 295 JP นะครับ แล้วก็ 11 UK นะครับ Made in Indonesia ไปดูตังในได้เลยครับ ในกล่องก็จะแถมคู่มือการใช้งานเป็นคู่มือ Adidas ของปกตินะครับ สี Solar Red เป็นแบบใด เป็นแบบนี้นะครับ สีแดง สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> รองเท้า Copa Kapitan.2 นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ของ Copa Sense ปี 2021 เนาะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อ Copa Pure นะครับ โอเค เริ่มรีวิวเลยครับ อัปเปอร์นะครับ อัปเปอร์ด้านบนโซนด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขอถอดดันทรงก่อนเนาะ อัปเปอร์โซนด้านหน้านี่เขาจะเป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมนะครับ นุ่มนะครับ โซนที่ตัดเย็บด้านหน้านี่นะครับ เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมนะครับ ส่วนอัปเปอร์ด้านบนด้านข้างนี่เขาจะเป็นหนังแท้ ซึ่งหาข้อมูลแล้วมันมีสองข้อมูลนะครับ ที่จะเป็นหนังแกะหรือว่าหนังวัวนะครับ นิ่มนะครับ ทั้งบอดี้เลยนะครับ ทั้งข้างหลังด้วยนี่นะครับ มีสองข้อมูลครับ ผมไม่แน่ใจ ข้างเท้าด้านในนี่ก็จะเป็นลายที่ว่าเป็นคล้ายๆ เหมือนคล้ายๆ โคป้าเซนนะครับ เป็นลายเพื่อที่จะช่วยในการสัมผัสบอลนะครับ นุ่มครับ ตัวนี้นุ่ม ลิ้นรองเท้ามีตี๋นตุ๊กแก ตังบนเป็นหนังแท้เหมือนกันครับ เป็นหนัง น่าจะเป็นหนังชนิดเดียวกับด้านข้างเนี่ย ตี๋นตุ๊กแกนะครับ ซอฟด้านในนะครับ จะเขียนว่า Copa Sense .2 นะครับ แต่ที่จริงทางส้นเท้ามันเขียนว่า Copa Capital นะครับ นุ่ม ตังหลังก็นุ่มเนี่ยนะครับ มีตั๋วเซฟส้นเท้าด้วยนะครับ ชุดพื้นนะครับ ชุดพื้นเป็นปุ่ม FG นะครับ ปุ่ม FG มีสองปุ่มเล็กๆ นะครับ เทคโนโลยีนี้ช่วยในการคอนโทรลบอลนะครับ การกลับตัวนะครับ ที่จริงก็ลองใส่ดูละ มันก็เหมือนโคปาทั่วไปนะครับ ที่เปิ้นออกแบบมาเป็นปุ่มกลมนะครับ แต่ตัวนี้จะออกมาเป็นปุ่มกลมด้วย แล้วก็ปุ่มเหมือนคล้ายๆ ใบมีดนะครับ ปุ่มครึ่งวงกลมดีกว่าเนาะ ทางลุ่มเปิ้นฮ้องว่าเซนเฟรมนะครับ งอได้ มีโลโก้ Adidas อยู่ใต้นี้นะครับ การสวมใส่ครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมใส่ตรงเบอร์เลยเนาะ บ่มีเผื่อ มันจะพอดีเลยครับ 295 นุ่มครับ เป็น ตอนแรกมันจะกระชับเท้าหน่อย แต่พอเล่นไป เบรกอินไปสัก 2 ชั่วโมงนะครับ มันจะเริ่มปรับเข้ากับรูปทรงหน้าเท้าเราเนาะ ทำให้ครั้งต่อไปที่เราใส่หรือสวมใส่เนี่ย มันจะรู้สึกสบายขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมาะกับตำแหน่งไหน จะเป็นเหมาะกับตำแหน่งการที่บ่ได้วิ่งเยอะเกินไป คือการจับบอล แล้วก็ส่งบอล หรือการโฮบอล ครอบครองบอลนะครับ คือเราจับปุ๊บ เราก็มองตัว แล้วก็เราก็จ่ายได้เลยครับ ทำเพิ่มพื้นที่ที่ว่าจับบอลด้านข้างเท้าด้านในหรือข้างเท้าด้านนอกพวกเนี้ยครับ คือมันจะนุ่ม ทำให้ลูกบอลบ่ได้กระดอน ส่วนหนึ่ง 50% อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นความสามารถของคนใส่นะครับ ที่จริงก็เปิ้นฮ้องว่า 70-30 ความสามารถ 70 นะครับ อุปกรณ์เนี่ย 30 อุปกรณ์เนี่ยเอามายึดเหนี่ยวทางจิตใจบ่ได้ <laughs> โอเคครับ อันนี้มาดูด้านขวานะครับ รีวิวเป๋นอย่างใดพ่อง คอมเมนต์มาบอกกั๋นตวยนะครับ จะได้ปรับปรุงนะครับ บางทีผมก็อู้บ่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็รอบนี้เป๋นรองเท้าสตั๊ดอาดิดาสนะครับ รอบหน้าจะเป๋นรองเท้าสตั๊ดยี่ห้อหยัง ติดตามรับชมกันอีกในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ขอขอบคุณที่รับชมต่อเนื่องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ